โอเด็ตคันปากฝากถึงแม๊แตงโมบอกปอปาคือแฟนเก่าท้าแม่ฟ้องมาเลยทนายพร้อม จากกรณีการที่อดีตนางแบบดังอย่างโอเด็ตเฮนเรียตแจ็คโคมินที่ตอนนี้ย้ายไปอยู่กับสามีชาวตุรกีที่อินโดนีเซีย ได้มีการโพสต์แสดงถึงความรู้สึกหลังจากได้ฟังนางพนิดาศิระยุทธโยธิน ให้สัมภาษณ์ถึงข่าวคราวการเสียชีวิตของลูกสาวนักแสดง แตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ที่กลายเป็นข่าวดังผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวด้วยข้อความว่าก็ว่าจะไม่แล้วนะ แต่ที่ฟังแม่แตงโมสัมภาษณ์เมื่อกี้แล้วคันปากมาก ผู้ชายตัวปอปาก็แฟนเก่าเรา ตอแหลทั้งบ้าน ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างคับคั่งค่ะ และในเวลาต่อมาทางด้านของอดีตนางแบบชื่อดัง ก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook อีกครั้ง โดยระบุว่าพี่ๆนักข่าวบอกคุณแม่จะฟ้องพี่ ฟ้องมาจ้า เราจะได้รู้กันว่าใครเงินหนากว่าใครปลอทนายพี่พร้อมค่ะ งานนี้ก็มีแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันต่างๆ นานานะคะ พร้อมทั้งกดไลค์กันมากมาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณแม่ของแตงโมจะฟ้องอดีตนางแบบสาวหรือไม่ ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ